ครับเป็นลูกค้าของคุณหมอรัฐภูมิมานานแล้วนะฮะก็ใช้บริการที่นี่มาตลอดนะฮะแต่วันนี้เราจะมาทำ Ulthera
สวัสดีนะครับ วันนี้หมอ Rassapoom นะครับ อยู่ที่ Rassapoom skin clinic นะครับ กับพี่พจน์ อานนท์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ครับผม
พี่พจน์ไม่ทราบว่าพี่พจน์กังวลปัญหาอะไรครับ
คือมันที่หน้ามันขึ้นน่ะอาจารย์คุณหมอ
คือพี่พจน์กังวลว่าอยากจะทำให้หน้าดูยกพยุง แล้วก็ทำให้หน้าดูเรียว
ใช่ ให้หน้าเรียว
เล็กลงเนาะนอกจากนี้ก็ยังช่วยเรื่องของพวกริ้วรอยเล็กๆพวกนี้ด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
ก็แนะนำว่าพี่พจน์เนี่ยควรจะมาทำตัว
ฮะ
Ulthera นะครับ Ulthera นี่คือจะเป็นตัวเรียกว่าเป็น focused ultrasound นะจะยิงลงไปกระตุ้นคอลลาเจนตั้งแต่ชั้นตัวกล้ามเนื้อของเราเลยครับพี่พจน์
ครับ
จะทำให้หน้าดูยกกระชับ แล้วก็เรียวขึ้นนะครับ
ฮะ
นอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถไปกระตุ้นคอลลาเจนที่ผิวหนังเราได้ด้วยอีกนะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับพวกริ้วรอยทำให้ผิวดีขึ้นรูขุมขนดีขึ้นได้ด้วยนะ
ครับ ก็มาหาคุณหมอรัฐภูมิบ่อยๆ
ครับ
ก็ไว้ใจเพราะคุณหมอเก่งไว้ใจได้ครับ
นะครับ ครับผมนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดู